ห่าวหันเนาะพี่น้อง วันนี้ก็เจอปีน้องมาใส่เบ็ดแจเนาะนี่ นี่ก็เป็นหน้านี่เป็นเบ็ดแจของเขาเนาะ สามสิบแปดหลัง ถึงแล้วเนาะเขาบ่ได้มาใส่เบ็ดแจนี่มีแต่มันตุกเบ็ดหลายเตือแล้ว แต่นี้มาใส่เบ็ดแจพี่น้องแล้วเนาะเพราะว่าช่วงนี้มัน ตรงหน้านี่จะมีป่าเนาะเดี๋ยวปีนกล่องให้เลย ตรงหน้ามันมักจะมีปลานิลปลาดุกเนาะ จะมีหลายเนาะบ่ฮู้ว่าปีนี้ เป็นอะไรลองลองมาซื้อไปเล่นน้ำกัน จะมาน่ะบ่มาน่ะ เขาก็ใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ ใครไม่ยามขึ้นโอ้ จอมเสาถอยกินแล้วพี่น้อง เบื้องหลังทำอิฐปางปากกา โอ้เรียบร้อยเนาะ นี่หลังทำอิฐ ปากกา เต็มๆเนาะ ได้ยินเสียงบนพลั่วเนาะ แม่นบ่หลังนี้บ่ อู้อู้เรียบร้อยปางบุ ปางบุ แห้งดอก ดูดตี อยู่บ่เนาะ อยู่บ่เนาะ อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่บ่เนาะ บนเมื่อกี้พี่น้อง อยู่บ่อยู่บ่โอ้ยยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ โอ้ เรียบร้อย ปะกังเนาะ ป้าเท่าดินบังแห้ง สุดยอด นี่ปะกัง ความใหญ่เนาะ ของหนึ่งขยางขยางอยู่หน่อย เรียบร้อยเนาะ โอ้ กั้งอีกแล้ว สวยงาม บางลังก็เดินเม็ดบางลังก็ ถือปากกังปากกาก็ว่ากันไป อันนี้จะเป็นวิธีการหมายเนาะแล้วแต่ละคนมาใส่มันจะบ่คือ แล้วแต่วิธีตัวเองลึงเคย มีรุ่นอยู่บ่ เฮ้ย บ่ถึกเนาะ ของละละ ไอ้กังอีกแล้วเนาะ ใส่อยู่นี่ ตามที่คิดตัวแบบนี้น่าจะเป็นตัว แม่บ่วะ ตัวผู้นะมันจะเป็นสีแดงนิดนึงเนาะ ตามที่คิดด้วยนี่บ่รู้ว่าความจริงเป็นแนวใดเนาะ เพราะว่าตัวที่เป็นคลิปสีแดง คลิปสีแดงมันมันจะใหญ่กว่านี้เนาะ ปากกาเห็นแล้วเนาะตัวใหญ่แล้วนี่ โอ้ หอนสุดเนาะแต่ตะเวน พวกอยู่กวาง ของเนาะ เดี๋ยวเขาเอา ปลาสัง มีบ่วะ มันแต่อยู่ อยู่ ปลากังทั้งแล้วเนาะ นี่ งามเนาะหางมันปลาเนี่ย ปลากังบ้านผู้แค่ปลากังเนาะหมู่บ้านอื่นแค่ปลาสัง เลี้ยวแต่จื่อแต่ละบ้านนี่แค่เนาะ เลี้ยวนี่เนาะ ก็เป็นผลงานเฮายามรอบแรก ว่าจังได๋ ปลากังล้วนๆเนาะ ปลากาได้ตัวเดียว เดี๋ยวนั้นปลากังล้วนๆ อีกหนึ่งเขาพยายามรอบสองอีก หลังนี่ก็ไอ้กังอีกแล้วเนาะ ตัวงามๆเลยเนาะพี่น้อง มีแต่ตัวจันๆมั้งนะขี่ลอยน้ำมัน สุดยอดเนาะจันเนาะ มีแต่ตอนกำบนเนาะจึงจี้ได้รุ่นปลาลูกเนาะกลางเว้นจะนี่มีแต่ปลากังบ่ปลากาบ่ประมาณนั้นล่ะ ถ้าเว้นนี่หลอตกนะ บ่ฮ้อนหลายแล้วสำนี้พอดีคักนะสะเบ็ด อีกแล้วโอ้ ปู ตายตาย ตะปูเนาะ ตะปูตอดมัน เด้ ตะปูตอดมันน่ะตะปูเกือบกินมันเนาะ กังน้อยจนตายเลย ก็มีปูหลายนะทั้งปูทั้งหอย ตะเวนก็ตกดินแล้วเนาะ <coughs> มาแล่ปลาเอาก่อนก่อนจะหดจิกรรมเนาะ ใครก็ประมาณห้าโมงไป นี่เนาะ มองเขาน้อยไก่อะปู เต็ม อุ้ยตะปูตะปู เอาปูไปตัวสองตัวเนาะตะปูเนาะสองตัว เดี๋ยวนั้นก็เป็นปลาล้วนๆ ยังเพียงมืดเนาะว่าถามืดเพราะว่ามืดมาแล้วปลาดุกจะมาเนาะ ปลาดุกมันจะมายามมืดเนาะ คุ้นๆอยู่เนาะนี่ก็ อุ้ยอู้ อู้ อู้ อู้เรียบร้อยปลาทางโอ้ไอ้กั้ง คือเก๋าพี่น้อง อืมอืมแดงเถือก กังเนาะ นี่งอหิมซบเนาะ บางตัวงอเข้าตาก็มีเนาะอันนี้มันงอเข้าหิมซบมัน ไอ้กังคือเก่า ตาเวียนก็ตกดินเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ได้คือเก่า กังคือเก่านะพี่น้อง ปลากังตลอดยังไม่เห็นหนายดุกเลย นี่ เขาซบเต็มๆเลยเนาะ พลุ พลุปลาสังพลุ เฮ้ย เก่าเนาะ นี่เนาะ ส่วนหลายเขาได้มันนี่ก็จะเป็นปลากังหมดเพราะมันยังบ่มืดเนาะ อืมปลาดุก คันว่ามันมืดมันมักจะมีอ่า มันตัวก็ปลาดุกฟัน ปลาดุกฟันปลาดุกเมืองจะนี่มักจะมีเนาะ เพิ่งถามมืดมาเฮาจีรุ่นน้ำกันตึมแต่ว่าใครมันกำลังตะเวนตกพอดีกำลังจะเข้ายามปลาดุกเขาเนาะ หลานน้อยตกเบ็ดน้ำหูตัวนี้เนาะ น้ำหูก็มีปลาใหญ่หลาย ส่งแล้วมาใส่ปลานิลอยู่นั่นโอ้สุดยอด ของ <laughs> เลี้ยวแล้วปลาใหญ่ เลี้ยวแล้วปลาใหญ่ เรียบร้อยปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกปลาดุกปลาดุก นี่เราก้นหมาน หมานบอดลูฮอดหลานปุ่น และผลงานหลานน้อย เต็ม <laughs> ผลงานหลานน้อยเลย หมานเนาะ หมานติ้งเอาติ้งหลานมื้อนี้นะ ทด ทดไม่เอา มานก็มานพิลึกพิโลเนาะมานก็มานแต่มานวะ มานนั้นเรือมวง จะเรือทงตึมแล้วขั้นตกตึมหน่อยนึงก่อน ปลากาปลานิลได้เม็ด คนหมานมาน่ะ ปูเดี๋ยวเขาจะปูป่ะนะพะนาเบิ้งนี่เบิ้งนี่ธงก็เต็มนี่ม่วงนี่เต็มธงเยอะเกินไปไปจิบจิบไปก็ได้ป่าเบิ่งสิงไงฮอดยามกูเบ็ดแล้วเนาะนี่ก็กลางคืนแล้วมืดแล้วรอรุ่นปลาลุกอยู่รอรุ่นปลาลุกอยู่เห็นแล้วว่ามิดจิตปลาลุกนะกูแล้วแค่นี้จะบันเทิงบ่บันเทิงเนาะปลาลุกเนาะถัดแล้วเนาะพวกพวกพวก
อุ๊ย
โอ้โห
ปลาบ่มีหาง
ปากกาปูกินมันหางมันจนขาดย้อยหมดเฮ้ยยินเสียงบวน
บ่ได้ว่า
เรียบร้อยเนาะตัวเล็กปากกาเขา
สายก็แข็งอยู่
ดึง
นี่นี่นี่
ถือแล้วปางปลาดุก
โอ้
ละเลย
โหแต่ว่ามันมัน
อู้
มันดุกปลาดุก
ปลาดุกมันนะ
ตามีแสง
อู้ปลาดุกแต่แต่อู้
อืม
ปลาดุกได้แล้วปลาดุกเนาะเรียบร้อยพี่น้องถ้าถึงแต่ถึงว่านี่สุดท้ายสิ่งที่เรารอคอยก็มาฮอดปลาดุกเนาะโอ้หลุดแล้วก็
ดูแล
หลุดแล้วหามันเอ้ย
มันบ่เกาะดีนะ
บ่ได้ซ้ำปลาดุกหลุดไปเดี๋ยววับหลุดแล้ว
อ๋อของที่มันเป็นดวงแล้ว
คือปลาสังบุ
ปลาเนี่ย
ปลากาหรือปลากัง
ปลาสังวะนี่นี่นี่
จับเลยไหม
สีเหลืองๆเนี่ยปลาสังวะ
จับขึ้นมาเลยปลาสังบุอุ้ยยินเสียงอยู่เนาะโทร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 อยู่โอ้
อืมใหญ่อยู่เด้
โอ้ไอ้กั้งไอ้กั้งอีกแล้วไอ้กั้งใหญ่ประมาณไอ้ดุกเนาะมันไอ้กั้งล้วนๆไอ้ดุกตัวนึงหลุดไปซะเต็มเต็มถือเต็มแล้วปลากังเต็มแล้วแล้วจำจำเบื่อจะเป็นปลาดุกโอ้โหปลากังเว้ยปลากังดุก
กังแท้ๆเฮ้ย
ปลากังล้านล่า บ่มีหลุดเนาะปลากังนะกินเบ็ดนะแต่ว่าปลาดุกมันมักหลุดตลอดปลาดุก
มาเกาะอีกหนึ่งอีกหนึ่งเดียวตัวเมื่อกี้ก็เขาเรียกว่าตัวเมื่อกี้เนี่ยตัวเกาะอยู่อันนั้น
อ่ะสะทงเต็มทงแล้วป่ะนี่ เด้เนาะ มึง
เต็มถุง
ทงก็เต็มมวงก็เต็มแล้ว เป็นมือเฮือนแล้ว ไว้เอาซ้ำเอาไว้เอาหลายก็
ยังบ่
ถือแล้ว ถือแล้วปลาหัง
ปลาทั้งหมดคือว่าปลา
โอ้ย ปลาแห้งเตะ อีกแล้ว
บ่เคยผิด
ปลากังเต็มแล้วเนาะ ไอ้กังล้วนๆมื้อนี้นะ บ่ได้หมานปลาดุกเลยปลากังล้วนๆเลย
ปลาดุกก็เดี๋ยว
และผลงานพี่น้อง
มื้อนี้คือว่าแปลกสุด มึงมีถากไอ้นี่
ผลงานของมื้อนี้
ตัวปลาคือบ่ใช้มวง
มันเต็มแต่ยังว่ามัน
นี่มันเหลือเนาะ
ปูบักกะลาย
<laughs> โอ้ยปู
เฮ้ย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 
เลเอา คนหมาน
เนี่ยตัวห้อย ชงหาอีแม่เบิ่งแม่
คนไม่ตึงไม่ดึงก็มา
จะได้ประมาณสามโลปลายทั้งหมด
ปลาดุกพันตัวนึงขึ้นลึกว่ะ
หาชื่อน้ำแม่